วันนี้นะคะแล้วก็ <laughs> จะมีแขกรับเชิญโฟนอินนะคะ <laughs> ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงแบบแว่วๆออกมาค่ะ คือหนูแบบคอทิ้งไว้อยู่นะคะ ก็ตอนนี้ลดเสียงไว้เฉยๆนะคะ ก็ปิดไมค์ปิดกล้องไว้ เพราะว่าเดี๋ยวหนูเขิน <laughs> เพราะว่าหนูอะไลฟ์พูดกับทุกคนเนี่ยทุกคนจะแบบแซวหนู <laughs> รอทุกคนเข้ามาก่อนนะคะ หน้าตาคนสอบเสร็จมันช่างสดใส จริงเหรอ <laughs> ดีใจจังเลยที่สอบเสร็จทุกคน แล้วก็คะแนนอะประกาศแต่ว่ามันไม่ใช่แบบของ Gen 1เฉยๆ ยังไม่ใช่แบบ Calculus ถ้า Calculus ประกาศก็คือหน้าแบบหม่นหมองแน่นอน ใครกันนะ คือเรื่องของเรื่องนะคะ คนนี้ที่เราจะมาคุยกับเขานะคะ คือเนื่องจากว่าหนูอาจจะไลฟ์ใช่ไหม อย่างนั้นคือหนูอาจจะไลฟ์แล้วหนูก็เลยแบบเลื่อนดูในแอป ในแอป iAM48 ใช่ไหม ก็แบบเลื่อนไปแล้วก็ไปเจอโพสต์หนึ่งค่ะ มีพี่คนหนึ่งนะคะ <laughs> มีนางสาวคนหนึ่งนะคะ เขาโพสต์รูปแบบว่าเป็นรูปแบบหมูกระทะปิ้งย่างอะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็เขียนว่าดินเนอร์พร้อมกับแท็ก member แล้วก็ชื่อคนอื่น โดยที่ไม่มีชื่อเราอยู่ในนั้นค่ะ เราก็เลยแคปไปแล้วก็ส่งไลน์ไปบอกเขาว่า วันนี้หนูว่าง ทำไมไม่ชวน หนูอยากกินข้าวด้วย อะไรอย่างงี้ <laughs> คือตอนแรกนึกว่าพี่คนนี้นะคะ เขาจะงอนหนูไปแล้ว เพราะว่าครั้งแรกที่เขาชวนหนู ครั้งที่แล้วที่เขาชวนหนูอ่ะ หนูแบบปฏิเสธไปว่าหนูไม่ว่าง เพราะว่าหนูทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมงานกลุ่ม แล้วพอมาครั้งนี้ เราก็ว่าง แต่ว่าเราไม่โดนชวน <laughs> เราก็เลยคิดว่าเขางอนแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็เลยไลน์ไปปรากฏว่าเขาไม่ได้งอนนะคะ โอเคก็ขอยินดีต้อนรับไปเลยดีไหม บอกทุกคนกันพี่พร้อมยัง ฮัลโหลทุกคนอยู่เปล่าเนี่ย <laughs> ตอนนี้ทุกคนกำลังเปิดคอนเสิร์ตทีม B3 อยู่ค่ะ อยู่นี่แป๊บนึงนะ โชว์ยังไงดีอะ <coughs> แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคนเน่
สมมติว่าเราใส่แมสอยู่
นี่หนูขอเปิดเสียงแป๊บนึง หนูลืมเปิดเสียงให้ทุกคน โอเค เย้
เย้ เมื่อกี้กำลังสอนมิโอริเต้นเพลง Theater no Megami
ยังเลย
เพราะว่ามิโอริอะบอกว่า
เป็น Theater โนเมกามิ ที่จริง
ที่เขาถามเราว่าถ้าเราได้เต้นแบบอีกเพลงอีกทีมหนึ่งเราอยากเต้นเพลงอะไรอะไรเงี้ย
<laughs> แล้ว
แล้วมิโอก็บอกว่ามิโอริอยากเต้นเพลง Theater no Megami
แล้วก่อนอยากเป็นอาราชิ
อ๋อ
ให้น้ำสายสอง
ใช่ใช่ใช่
คือ
My dream
หนูก็อยากขึ้นด้วยหนูยังไม่เคยขึ้นเลย
แต่อยากขึ้นเพลงอะไรนะ
หนูอยากขึ้นทุกเพลงเลยอ่ะแบบที่เป็น unit อ่ะแต่ว่าหนูยังเพิ่งขึ้นแค่ Candy เอง แต่เดี๋ยว stage วันเกิดนี่
แล้วของปีอะของทีม
ทีมบีจ๋าอยากขึ้นเพลงอะไร
หนูบอกเขาว่าอยากขึ้นแมมมอส
โอ้ สุดยอด
อ๋อ
ที่กำลังสอนกันอยู่
หนูชอบเพลงนี้มากเพลงแมมมอสอ่ะมันแบบ ไม่รู้ว่ามันเป็นเปิด stage แล้วมันดูแบบแข็งแรงแข็งขันดีอ่ะ
แม่มอน
แม่มา
M A
เราเป็นช้างน้อย
พวกเราคือช่างน้อย
<laughs>
ถ้า B3 อ่ะเป็นแมมมอสแต่ถ้า N5 อ่ะเป็นช้างน้อย
ด้วยดิด้วยดิ
โอ้ยโอ้ยพี่อ่ะพี่บอกว่าพี่อ่ะอยากเต้นเพลงไอ้นี่ Cowgirl อ่ะ อะไรนะ18เสียงของพวกเรา
อ๋อเออ
ที่มีก่อนเจนพี่เชอร์
อยากขึ้นเหมือนกันมันแบบ
มันน่า
น่ารักมาก
รัก
จริงเหรอชอบเหรอ
พี่จองสีชมพูนะ
สีชมพูคือหนู
ใช่จองชุดก่อน
เอาเลยพี่อยากเห็นอยากเห็น
แต่ว่าเพลงนั้นน่ะหนูอยากให้มีเวอร์ชั่นของแบบทีม N5 บ้างอะที่เป็นชื่อแบบ Member N5 บ้างอะ
มาก
ทีม N5 โอชิ
เออไม่ใช่ N5 OC ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ก็แบบว่า
ไปคนละแนวเลยอ่ะ
โอ้มันคนละแบบกันอะ อันนั้นเหมือน
แต่ว่าของ 18เนี่ยจะส่วนมากจะแบบ improvise มาก
ใช่เหมือนแบบเขาจะบรรยายแบบ member ลงไปอะอืม
เพลงก็จะออกแนว country
ชอบ
แต่หนูอยากเห็นพี่ก่อนมาเต้นเพลง N5 Oshi นะอยากเห็นท่าพี่อะ
ทำไมอ่ะจริงเหรอ
<laughs> หนูอยากเห็นท่าพี่อะ
อ๋อ นี่แบบว่าคิดตัวเองแบบว่าไม่ออกเลย ต้องลองดู
ทุก ทุกครั้งที่ขึ้นเพลงนี้คือกดดันมากเพราะว่าแบบทุกคนเล่นใหญ่
คนเล่นใหญ่
ใช่
แล้วคือทุกคนอ่ะต้องยอมแพ้น้องนาย
อ๋อ
นายคือแบบ มาเหนือตลอดอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวดี
ใช่เกินความคาดหมายตลอด
พี่เคสไปไหนอ่ะไม่มาโชว์หน้าหรอ
เคส
เคสทำงานมาก
กำลังประชุมอยู่
อ้าว เรียนเหรอประชุม
ประชุมกับคน
อ่า
เป็นคนที่
ตั้งใจเรียน
ใช่มี responsibility
โอเคงั้นหนูไม่กลัวแล้ว งั้นหนูไปไลฟ์บ๊ายบายทุกคน
Bye bye good night จ้าจ้า
Good night ค่ะยังไม่นอนหรอกเอาจริง
เคสเคสมา
เคมาเร็วเคมาเร็ว
บ๊ายบายเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปบอกลาคนดูหนูก่อนไหม <laughs> อ่ะอ่ะ
Good night
บ๊ายบาย
おやすみなさい。おやすみ。おやすみ
おやすみなさい
Good night.
บ๊ายบายทุกคนส่งการบ้านด้วยนะส่งการบ้านเต้นด้วยนะ
bye bye ค่ะคิดถึงนะ รักนะ
อ่ะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ คิดถึงทุกคนมาก พี่
คิดถึงเหมือนกันไว้ถ้ามีโอกาสเจอกันนะ
ถึงเซม
ได้ครั้งหน้าพี่ชวนหนูนะ
ได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดเลย
ส่งสติกเกอร์แป๊บหนึ่ง อืม bye bye ส่งหัวใจ <laughs> จบแล้วทุกคน <laughs> บายบายสี่สาวบายบายค่ะ ก็คือแบบครั้งที่แล้วว่าพี่เคทอะมาชวนไปกิน หมูกระทะที่บ้านพี่เคทใช่ไหมแล้วตอนนั้นก็แบบ ติดทำงานนะคะ คือแบบช่วงนั้นแบบการบ้านเยอะมากก็เลย ไม่ได้ไปใช่ไหมก็รู้สึกผิดนิดนึงที่แบบ ปฏิเสธไปว่า การบ้านมันเยอะจริงๆนะคะแล้วก็พอครั้งนี้ก็คือพี่เคทเลยไม่ชวนเปล่าก็คือถามแล้วก็คือพี่เคทอะบอกว่าเหมือนแบบเห็นว่า midterm ก็เลยไม่ได้ชวนคือไม่รู้ว่า midterm เสร็จเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออก็กลัวว่าแบบว่ายังสอบไม่เสร็จหรือเปล่าเออก็เลยไม่ได้ชวนนะคะ ก็ไว้ครั้งหน้ากันเนาะทุกคน อยากไปเที่ยวมากเลยอ่ะ